โอ้โอ้รีบไปประตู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  โอเคผมว่าเราไป โอ้โอ้ย ดูดโอ้ยเหรอ มันมามันมา ไม่เล็กไม่ใหญ่ไป ไม่งั้นมันจะหนักโอ้ โห โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับผม WanboysXDkung Channel ในเกมอ่า Scary Elevator ภาคสองนะครับนะ นี่เราอยู่กับนี่เฟดดี้หน้าหล่อใจเกเร แล้วก็เอ่อตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ มันอยู่ใน Scary Elevator ภาคสองนะครับนะ หลังจากที่เราเล่นภาคแรกไปนะ โอเคลุยเลยไหมไก
เลย
ไป ชิป
ไปกัน
เฮ้ย อันนี้ด่านอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะทำไมภาพมันดู มันดูแปลกๆวะ แกว่า อุ้ยเฮ้ย
สีมันดูสดใสแปลกๆแจ็ค
ไก่ นี่มัน <laughs> แจ็ค
แจ็ค
เฮ้ยไก่เราเจอฟินโหนะโหฟิน ฟิน แล้วเจ๊กเจ๊กหายไปไหน
มันชื่อแจ็คไม่ใช่แจ็คไหนอ่ะเผื่อเผื่อฟังผิด
ไม่ไม่หมายถึงข้างบนอ่ะมันมีฟินแต่มันไม่มีเจ๊ก
ปีเป็ดเหี้ยแล้วยี่ปี้
เฮ้ย อ้าว ตายเลย ยิปปี้แล้วตายเลยเฮ้ยทำไมแบบนี้แปลกๆ หรือเราไม่เคยเล่นภาคสองมาก่อน
มึงเข้าถูกแมปป่ะเนี่ย
แล้วก็เข้าสู่แมปแล้วก็ Scary Elevator สองเลย เฮ้ยมันมีหมอด้วย
เฮ้ยไอ้ที่ไหนนี่มา
เฮ้ย การแปลร่างเป็นเฟดดี้ได้การแปลร่างเป็นเฟดดี้ได้
เดี๋ยวมันมันคือคนใน Roblox หรือมันคือ เอ็น พี ซี
คน หรือเปล่า คนเนี่ยการกดคำว่า character ข้างๆดิมันมีมันมีให้แปลงร่างอ่ะ โอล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 
อ่ะ อ่ะถ้าที่เราเห็นมีปอมนี่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเราเข้าถูก map มา โอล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 เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย Don't open แล้วไอ้พวก S C อะไรไง S C P S C P อะไรหกสี่ศูนย์หนึ่ง โอ้ยไม่ได้ศึกษา S C P นะตัวอะไรอ่ะ ดูหน่อย มองไม่เห็นเปิดไง อุ้ย
อุ้ย
พิกกี้ ข้างในมี
This is my little brother John
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมันออกมาไม่ได้ไว้โอเคมันออกมาได้ โอเคที่ที่เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญมีเรามีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนี่
เฮ้ยเหรอสเฟนตี้ฟาสเบอร์
เอ้ยเว้ยพิกกี้พิกกี้พิกกี้เราแปลงร่างเป็นอะไรดีโอ้ย
คีเตอร์ ไอ้คลาส คลาสคีเตอร์คืออะไรอันตรายไหม
น่าจะ กายกายเห็นเฟดดี้ป่ะเนี่ยเราคือเฟดดี้ กายคือเฟดดี้ แหมเราคือเฟดดี้ โอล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 เฮ้ยแซนิกแซนิก แซนิก เย้ อันนี้มัน
เข้าถูก map ปะเนี่ยไอ้เหี้ย map เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออเราเข้าทางเราเข้าตรงแบบใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราเข้ามามันก็ Scary Elevator สองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไปเช็คอีกทีนึงกัน
คนสร้างคนเดียวกันปะ
เดี๋ยวเราเราคน
ดูว่าคนสร้างคนเดียวกันปะ
เราขอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกายนี่ map ของกายนี่หว่าแซนแซนิกเนี่ย
แบบโซนิกว้าวว้าว
คงไม่มีโซนิกตัวนี้อีกนะ โอเค
ไอ้เหี้ยโซนิกตก
อ้าวเฟดดี้ก็ตก เย้ อันนี้มันตัวละครจาก FNAF World เลยนี่หว่า ดูท่าวิ่งมันท่าวิ่งโคตรส้นตีนอะ
จากนี้เสร็จว่าไปตรวจดูหน่อยได้ไหมว่าคนสร้างคนเดียวกันไหม
เออได้ได้
มีแจ็คส์ด้วย
อืม โอเค เดี๋ยวเราออกไปตรวจสอบก่อนว่ามันมันอะไรยังไง อันนี้คนสร้างเป็นพิกเซล โอ้ย
เหี้ย
เอ้ยคนสร้างคนละคนกันวะ
ข้างล่างเป็นลาวา อะไรอะ
คนสร้างคนละคน
อืมกูว่าแล้วทำไม
เอ้ยนี่ไงเราเจอของคนสร้างคนเดียวกันแล้ว
โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับผมในอนาคตนะ อยากจะบอกว่าไอ้ map Scary Elevator ภาคสองที่ผมเล่นเมื่อกี้กับไอ้ Scary Elevator ที่ผมเล่นไปคลิปก่อนหน้านี้นะ คือคนเป็นคนสร้างคนละคนกันนะ อ่ะ อย่างไอ้ภาคที่แล้วผมก็เล่นของคนสร้างนี้นะ ส่วนภาคนี้ผมก็เล่นของคนสร้างนี้ นะฮะ แต่ว่า แบบที่ผมกำลังจะเข้าต่อไปนี้คือแบบที่เป็นคนสร้างเดียวกับภาคที่ผมเล่นอยู่ในคลิปนี้นะ เออ แต่ว่าผมอ่านชื่อคนสร้างผิดทำให้ผมเข้าใจผิดนึกว่าคนสร้างเดียวกับไอ้คลิปที่แล้วนะ แต่ว่าจริงๆมันคนละคนกันนะ คือไอ้แมปที่ผมกำลังจะเข้าต่อไปเนี้ยคือเป็นคนสร้างเดียวกับ กับที่ภาคสองที่กำลังเล่นอยู่นี่เท่ากับ คลิปนี้ผมเล่นของคนสร้างนี้ไปสองภาคนะ โอเคนะ ก็เข้าใจตรงกันนะ โอเค งั้นไปดูต่อเลยนะครับท่านผู้ชม
ทริกกี้ทริกกี้ไม่พี่มันชื่ออะไรนะ โอ้ยตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ปะเนี่ยขอ reset กลับก่อน โอเคตอนนี้ฆาตกร
เอ๊ะแล้วกูเป็น
ฆาตกรมี Herobrine มี แล้วไม่แล้วแบบไหนเนี้ยมันมี Shrek อะหรือว่าเราจำหรือมันไม่ใช่ Scary Elevator เฮ้ยมันมี Terror Elevator ด้วยเหรอ ได้ยินเสียง
โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปแล้ว
Among Us โอเคได้
ว่าว่าว่าจะถ่ายจากอันเดิมหรือหรือจะเปิดใหม่
เราถ่ายจากอันเดิมนี่แหละ เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดใหม่
กำลังแปลงร่างได้ แปลงร่างได้
ไปเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปแล้ว
ได้ได้ได้
โอเค ก็สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้กับผม Meow San XD นะครับตอนนี้อยู่ในเกม Scary Elevator กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งแบบนี้ก็เป็น map อีกอันหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ map นู่นนะก็
โอเคงั้น
ก็ไปกันเลย
โอเคเข้าไปกันเลย มันนี้ก็แปลงร่างได้เหมือนกันนะ โอเคตอนนี้ killer เป็นอะไรอะ Among Us เหรอ เฮ้ยตุ้ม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  ตุ้มตุ้มต่ำต่ำต่ำมาอะไรอะ
จริง
กายไอ้นี่คือใคร killer คือใคร killer คนนี้คือใครดูในรูปภาพดิ
นะ ไม่รู้เว้ย
โอเคอีกสองวิหนึ่งวิ แต่ โอเค เฮ้ย map อะไรเนี่ยเฮ้ย map คุณคุณ การ map คุณคุณปะ เฮ้ยมีไฟฉาย
แต่ว่ามันต้องเล่นกูคนเดียวเลยวะ
อะไร เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล
ทำไม killer มันต้องเล่นกูคนเดียวเลยวะ
อันไหนคือ killer เนี่ยไอถือไม้เบสบอลเนี่ยนะ
อยู่ในลิฟต์แหละ
อยู่ในลิฟต์ปลอดภัยสุดนะ
แจ็คกูแลนเทิร์น
เก็บเหรียญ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 เออหมูฮะเอ้ยเอ้ยเราเจอประตูแล้วเราก็ออกมาได้คือได้ประตูแล้วได้เงินเหรอ
เปลี่ยนร่างได้นะ
เปลี่ยนร่างได้แต่ไม่อยากเปลี่ยน
แล้วน่าจะ เปลี่ยนร่างว่ะ
ให้เราซื้อของได้เนาะ อ่า Gravity Coin Speed Coin บอลลูน เอา Gravity Coin มาดิ นี่เราไร้แรงโน้มถ่วงเอ้ยต่อไปเจอเจสันว่าไง ต่อไปเราเจอเจสัน เจสันนะ เจสันนิสัน ไม่ใช่ละ โอเค มา ไปเปิดประตูโอเคเปิดไฟฉายมันมันดูมันมืดแปลกๆเนี่ย โคตรมืดเลย มีฮักกี้ฮักกี้มาเดินอยู่เนี่ยเฮ้ย การโดนเจสันตุยตูดอ่ะ โดนเจสันตุยตูด ฮัลโหลกาย ตอบเรานั่งสิ โอเคชิปเออกระโดดกระโดด เฮ้ยกายมันเข้าไปใน
เขาซ่อนอยู่ในเต็นท์เว้ยมันเข้ามาไม่ได้
มันมันเข้าเต็นท์ได้
อ่าเชีย
มันเข้าเต็นท์ได้ มันเข้าเต็นท์ได้ เอ้ยเอ้ยเรากระโดดขึ้นไปกายเราสามารถใช้ gravity coil กระโดดขึ้นมาหลบบนลิฟต์ได้ใช่ปะ แล้วรอดแล้ว เย่ เย่ปรบมือรอดแล้วเย่เอ้ยไม่ใช่ปรบไม่ใช่นี้เออปรบมือปรบมืออ่านี่นี่นี่เย่ปรบมือเย่ เออโอเคต่อมา กาย killer คือโดนัทว่ะ
ดูนะ
โดนัทกิ้งมากะไล่ฆ่าเรา
เอสเหรอ
เหลืออีกอ่ะ
killer คือเอสแน่เลย
บ้า โอ้ โอ้ มีหัวแซนอยู่ข้างบนด้วยโอเคมีฮักโอ้เดียกิมุกิ มา ดูสิว่าจะเป็นโดนัทกลิ้งมา
ไอ
นี่ใครนอนอยู่เนี่ย นี่ใครนอนอยู่เนี่ย
ซิมสันซิมสันซิมสัน
อืม โอเคเฮ้ย map มัน
กัปตันซิมสัน
ไกล map คุณคุณมากเหมือนในเบรกเหมือน
เออว่ะใช่
Break In เลยปะ map เนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
มัน
ไอ้นอนอยู่โฮเมอร์ซิมสัน Who is this มึงคือใคร
เฮ้ย โอเคมันกลายมันลุกมาแล้วหรือว่าเป็นคนชอบกินโดนัทหรือเปล่าเราไม่เคยดูคลิป สัน
You get the wrong house
กายมันเหมือนห้องมันเหมือน map ใน Break In เลยว่า map แตกใน
You get the wrong house fool
ว่าเราว่ามันมันมันแปล map Break In ว่า map แตกใน
อ๋อ
โอ้ย
กู ตาย
ซิมสันคุณจำชื่อ อะไรเราจำไม่ได้
Break in Break in มันไม่ได้แปลว่าแตกนะ Break in มันแปลว่า พังเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าตอนไม่รู้อะไรไปแปลให้มันเป็นแตกใน เฮ้ยเจอประตูมิติอะไรไหม
ตั้งแต่ไอ ผลไอพลังพระพุทธรูประเบิด
แล้วก็ไอผลยางใน Blox Fruits อะผล fast mode ว้าวเกือบตาย โอเคมาไปชิ้นต่อไปกันนะท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยคออ่ะไอคอหักอ่ะอ่ะ โอเค ชิบชิบ กายคิดว่าคนดูจะสนใจจะสนใจเกมหรือว่าสนใจตัวละคร VTuber แล้ว
ไม่รู้ว่ะ
ยังไม่ลงสักตอนเลย เดี๋ยวเราดูว่าคนดูจะสนใจอะไรระหว่างคลิปกับตัวละคร อืม อืม อืมโอเคชิบชิบมามาไปไป ตัวอะไรต่อเจอตัวอะไรเนี่ยมันใครเนี่ยไม่รู้จัก โอเคมาไปดูสิเป็นอะไร
โอ้มีแจ้งเตือนผู้บุกรุก
ผมพวกเราคือผู้บุกรุกกันหรือ ดูสิเจออะไรเจออะไรเจออะไรไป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 ห้องแดงโอ้ยมันมันมืดมันมืดมันมืด เออเออ เกิดอะไรขึ้นคือไก่ชักกี้เหรอ
กี่พอง
ตัวอะไรอะ
โอ้ใช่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 
ชักกี้ตัวมัน ไม่อยู่ไม่อยู่ผมไม่อยู่เจอโซนิกจิ๋วจิ๋วโซนิกจิ๋วสองตัวโซนิกจิ๋วสองตัวช่วยผมด้วยมีฮักกี้ฮักกี้ช่วยผมด้วยฮักกี้ฮักกี้ฮักเอาฮักกี้ฮักกี้ออกเลย โอเคชักกี้ไหนชักกี้โอเครอแล้ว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 รอรอแล้วโอเค ชิบ โลฟิทูชิว อยากเจอแบบโชเล็กอะแบบนี้ไม่มีโชเล็กเหรอ โชเล็กมันอยู่แบบไหนนะที่ตอนเราแคปหน้าตลกตลกมา จะไม่ได้ว่าอยู่ในแบบไหนอะ
เดี๋ยวเราหา
มันมี map ลิฟต์
เราขี้เกียจหาแล้วเอาแบบ
มันมี map ลิฟต์สยองอะไรอันเดี๋ยวก็เดี๋ยวน่าจะไล่เล่นให้หลายๆ
ช่วยกันหา
map เลยแล้วกันนะ โอเค มีคน add เรามาว่ะจัสมินจัสมินเคท อาร์ เอส ปฏิเสธ เฮ้ยเอ้ยไอ map ต้นไม้นี่นะ
โอ้ยแบบนี้
เออลืมดูเลยเมื่อกี้ฆาตกรคือใคร เฮ้ยเจฟ the Killer เฮ้ยเจฟ the Killer เจฟ the Killer ถือไม้เป็นบอลเจฟ the Killer แกเจฟ the Killer ถือไม้เป็น เจฟ the Killer ถือไม้เป็นบอลเออเดี๋ยวกายเราลองหา map ที่มันเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยมาเล่นปะเราชอบ
เลย
map ต้นไม้เนี่ย ไม่รู้ทำไม
ได้เลย
โอ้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 ยกระตุกกระตุกไม่ใช่กระตุกดิติด เจฟ the Killer ถือไม้เป็นบอลอืม กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น โอเค ชิปมาบนต้นไม้นี่เราอยู่ซ่อนอยู่บนต้นไม้มันมองไม่เห็นแล้วแน่นี่ นี่เราอยู่บนต้นไม้นี่โอเครอดแล้วเจฟ the Killer ก็ทำอะไรเราไม่ได้อ่ะอืมอืมเจฟ the Killer ต้องทำทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ไอเพลงพื้นหลังอันนี้เพราะอ่ะ
อะไรนะ
เพลงพื้นหลังมันเพราะอ่ะเนี่ย
โอ้ยมันนี่
ชอบเพลงพื้นหลังอันนี้มากเลยที่เขาเปิดอยู่
ตัวละครกระตุกตัวละครกระตุกมาเนี่ยไอตัวละครกระตุกไอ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 ตัวละครโอเค อะไร Cartoon Dog หรือ Cartoon Cat เนี่ย โอเค การ์ตูนอะไรก็ไม่รู้อะสักการ์ตูนหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะบางทีมันก็ขึ้นตัวละครมาไม่ตรงกับรูปนะ ไม่ดิขึ้นรูปมาไม่ตรงกับตัวละคร โอเคมาเจอตัวอะไรกันนะ เออ เออ โห map แต่ map มืดอุ้ยเราเจอแล้วตัวอะไรดำๆอ่ะตัวอะไรดำๆตัวอะไรดำๆตัวอะไรตัวอะไรมันคือตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรนี่มันคือตัวอะไรนี่อยู่ไหนนี่ ไม่ไม่เหมือนใน The Rake เลยป่ะที่พี่ปิงเคยเล่นอ่ะอู้อู้ตัวอะไรเนี่ยโอ้ยนี่ไง The Rake แล้วทำไมมันขึ้นรูปเป็นอะไร เฮ้ยนี่มัน The Rake นี่ว่า The Rake The Lake The Lake ไม่ใช่ The Lake The Lake กระโดดขึ้นไปกระโดดกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเอ้ย ไก่แค่มัน
จ้า
ก็จะบอกเลยมันจะตามเข้ามาในลิฟต์ไหมมันตามเข้ามาในลิฟต์แล้วอ่า
อยู่ในลิฟต์ อยู่ในลิฟต์
โอเคอีก อีกสักอีกสักชั้นแล้วกันโอเคเป็น เอส ซี พี อีกสักชั้นเดี๋ยวค่อยพอโอเค มาเจอ เอส ซี พี เอส ซี พี อะไรเอ่ยเฮ้ยเราซื้อไอ้ speed coin แล้วนี่จะซื้อ speed อะไรด้วยกัน นี่วิ่งเร็วนี่นี่เป็นไงนี่เราวิ่งเร็วนี่ ขิงหน่อยขิงหน่อยขิงหน่อยอยากขิง ขิงเนี่ยโอเคเดี๋ยวอีกแปดแปดวิแปดวิ
อ่ะ
อู้หูแปดวิอีกแปดวิอีกแปดวิ
ถึงหน่อย กูก็มีเว้ย
อ่าทำไมอ่ะโอเคมาเจอ เอส ซี พี อะไร แกคิดว่าเจอ เอส ซี พี อะไร เฮ้ยห้องอย่างนี้คุ้นๆเหมือน เอส ซี พี อะไรสักอย่างเปิดดิ อุ้ยเอ้ยโอ้ยอ๋อไอ้น้องนี่ เอส ซี พี อะไรนะเก้าเก้าเก้าปะอู้ไอ้น้องอู้ไอ้น้องโอ้ยไอ้น้องโอ้ น่ารักโอ้
น้องล้มน้องล้มน้องล้มไอ้เหี้ย
น้องน้องน้องลงเอาน้อง
เฮ้ยน้องกระเด็น
น้องน้องไปไหนเนี่ยน้อง น้อง น้อง โอ้ยน้องโถ่เอ้ย โอ้ยเพื่อนอย่าปิดประตู น้องโอเคน้องไม่ทำอะไรนะโอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
ไอไอตัวนี้มันปลอดภัยใช่ไหม เอส ซี พี เนี่ยมันจะ
ใช่ใช่มันปลอดภัย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
แบบปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยกันนะครับนะโอเคไปก่อนแล้วอ่า บ๊ายบายบ๊ายบาย